เทพไท่ส่วย กาลครั้งหนึ่ง ในสมัยของพระเจ้าโจ้วหวังแห่งราชวงศ์สาง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันยี่สิบแปด ปีก่อนคริสตศักราช ขณะที่พระมเหสีเจียงกำลังเสด็จเที่ยวชมอุทยานในวัง ภาพทิวทัศน์พันไม้เขียวขจี บุปผางามสีแดงส่งกลิ่นหอมอบอวล เสียงสกุณาขับขานพาให้ทรงเคลิบเคลิ้มจนเผลอไปเหยียบรอยเท้าของมนุษย์ยักษ์เข้า เป็นผลให้พระนางทรงครรภ์ขึ้น และต่อมาได้ประสูติก้อนเนื้อกลมๆออกมาก้อนหนึ่ง ตาจี พระสนมคนโปรด รีบเพชรทูลพระเจ้าโจ้หวังว่า พระมเหสีประสูติปีศาจออกมา ก้อนเนื้อกลมก้อนนั้นจึงถูกโยนทิ้งที่ทุ่งร้างนอกเมือง เคราะห์ดีที่มีอีกาช่วยบังแสงอาทิตย์ให้ก้อนเนื้อนั้น มีกวางขาวช่วยให้นมต่างน้ำนมมารดา อีกทั้งยังมีนักพรตเซินมาพบเข้า นักพรตผู้นั้นเห็นกลุ่มเมฆโอบล้อมก้อนเนื้อไว้หนาแน่น มีรัศมีสีม่วงแผ่กระจายไปรอบทิศ จึงกล่าวว่านี่คือครันเซียน เมื่อใช้กระบี่ผ่าออกมาก็พบทารกคนหนึ่ง จึงอุ้มกลับไปยังแดนเซียน และตั้งชื่อทารกว่าอินเจียว มีเหอเซียนกูเป็นแม่นมเลี้ยงดูทารกน้อยจนเติบใหญ่ หลังจากอินเจียวเติบโตเป็นหนุ่ม และได้รู้ชาติกำเนิดของตนก็โกรธแค้นที่พระเจ้าโจหวังทรงไร้ความเป็นธรรม จึงช่วยเหลือโจอูหวัง ปราบพระเจ้าโจหวัง พระเจ้าโจหวังจึงปลงพระชนม์องค์เองด้วยการเผาตัวตาย อินเจียวได้สังหารพระสนมตาจีด้วยมือตนเอง ต่อมายี่หวางต้าตี้ทรงทราบคุณงามความดี ความเป็นบุตรกตัญญู อีกทั้งความกล้าหาญในการกำจัดเภทภัย สังหารปีศาจร้าย จึงแต่งตั้งให้เป็นจือเต๋อไท่ซุย ในตำนานนี้ไท่ส่วยเป็นเทพผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ทว่าในตำนานที่เล่าลือในหมู่ชาวบ้านกลับแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เมื่อกล่าวถึงไท่ส่วยแล้ว ชาวบ้านกลับรู้สึกว่าเทพองค์นี้โหดเหี้ยม น่ากลัวยิ่งกว่าอสุรกายจากนรก ดุร้ายกว่าภูตผีปีศาจหลายร้อยเท่า ชื่อไท่ส่วยยังนำมาใช้เรียกคนที่ไม่ควรไปตอแยด้วย จะเห็นได้ว่าในสายตาของคนทั่วไปนั้น ไท่ส่วยเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัว ถึงกับมีคำพูดว่า ใครจะกล้าขุดดินเหนือศีรษะไท่ส่วยมาจนถึงปัจจุบัน ไท่ส่วยคือผู้ใดนั้นเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากแล้ว บางก็บอกว่าไท่ส่วยคือดาวพฤหัสบดี บางก็บอกว่าเป็นเทพสี่ฤดู บางก็ว่าเป็นเทพแห่งสิบสองนักษัตริย์ และบางคนถึงกับบอกว่าเป็นเทพจันทรา อย่างไรก็ดี ข้อสันนิษฐานเหล่านี้ล้วนไม่ถูกต้องนัก อันที่จริงแล้ว เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องระหว่างความหวาดกลัวของมนุษย์ที่มีต่อไท่ส่วย และการบูชาปรากฏการณ์บนท้องฟ้าของมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ไท่ส่วยไม่ได้เป็นตัวแทนของดวงดาวดวงใดดวงหนึ่ง หรือปรากฏการณ์ใดๆบนท้องฟ้า หากแต่การบูชาไท่ส่วยนั้นเป็นรูปแบบการแสดงความเคารพบูชาที่พิเศษรูปแบบหนึ่ง ไท่ส่วยมีความเกี่ยวเนื่องกับดาวพฤหัสบดี หลังจากยุคสงครามระหว่างรัฐเป็นต้นมา ผู้คนได้สร้างแนวความคิดเรื่องไท่ส่วย ขึ้นเพื่อนำปฏิทินโบราณสองระบบ คือระบบวนซ้ายและระบบวนขวา มาปรับใช้ด้วยกัน ไท่ส่วยโคจรบนพื้นดิน แต่เคลื่อนที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้า นับแต่สมัยฮั่นตะวันตก สองร้อยสอง ปีก่อนคริสตศักราชถึงคริสตศักราชที่แปดเป็นต้นมา ผู้คนยึดถือว่าทิศทางที่ไท่ส่วยโคจรไปในแต่ละปีเกี่ยวข้องกับข้อห้ามในการปรับหน้าดินก่อสร้าง ย้ายบ้าน แต่งงานเป็นต้น หากขุดดินในตำแหน่งของไท่ส่วยก็จะพบก้อนเนื้อที่เคลื่อนไหวได้ชนิดหนึ่ง ซึ่งจะนำภัยพิบัติมาสู่มนุษย์ ดังนั้นจึงห้ามขุดดินเหนือศีรษะของไท่ส่วยเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้ตามธรรมเนียมปฏิบัติเมื่อจะขุดดินก่อสร้างบ้านเรือน ก็จะต้องเชิญผู้รู้มาถามตำแหน่งของไท่ส่วยในปีนั้นๆให้แน่ชัดเพื่อไม่ให้ไปล่วงเกินเข้า ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ไท่ส่วยไม่ได้จัดอยู่ในทำเนียบเทพเจ้าที่ต้องทำพิธีกราบไหว้บูชาของประเทศ ต่อมาหลังจากสมัยราชวงศ์หยวน ธรรมเนียมนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแต่ไท่ส่วยจะเป็นที่ยอมรับนับถือจากผู้ปกครองสูงสุด แต่ยังมีการสร้างแท่นบูชาเป็นพิเศษสำหรับกราบไหว้ร่วมกับสุริยเทพและจันทรเทพในสมัยนั้น นอกจากข้อห้ามเรื่องตำแหน่งทิศในการก่อสร้างแล้ว ไท่ส่วยยังได้รับการยกย่องให้เป็นเทพผู้ควบคุมดวงชะตาประจำปีอีกด้วย